ฮัลโหลได้ยินไหมสวัสดีครับอยู่รายการ Siwat.Dragon Channel วันนี้จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี เช่นเคยครับผม วันนี้ก็มาเล่นแต่ฮีโร่เฉยๆแหละ ดูกันว่าเขาจะเล่นเลือกฮีโร่ตัวอะไร เอเอาแจ็คไป ไม่ต้องมาเล่นเลยมึงอะ ฝั่งเราเลือกก่อนครับตอนนี้ หืม เลือกบัตอ๋ออยากเล่นบาสโอเค ฝั่งนู้นอยากเล่นคิกซี่ คนกูจะเล่นตัวเหี้ยแล้วเนี่ย เออกูไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนี่ เวก็น่าเล่น ไอ้ตัวนี้นี่มาอ๋อไม่ทัน เอาเสือกได้เฉย เอา <laughs> อ๋อลืมไปพีเฟิร์นแล้วดีกว่า โอ้ยหามเอาโน่ ตัวนี้แล้วกัน เอามาเป็นดาวเป็นไฟเตอร์ ทำไมไม่เลือกอันนี้เหรอ ก็ไม่อะ ส่วนใหญ่หลายคนก็คำแนะนำ อยากคำแนะนำดีกว่าจัดเซตเองดีกว่า แล้วก็ทดสอบตัวเอง มันก็น่าจะเหมาะกว่า เดี๋ยวมันจะจะเป็นการดกเอาซะแล้ว วันนี้เรามาดู ยาวๆไป มีอะไรบ้างที่แบนดูซ้ายของฝั่งขวา คราวนี้จะมาดูกัน วันนี้เน้นสองตานะ เขาดี ช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างอ่ะ อ๋อ จะเริ่มหมดแล้วละในห้า สี่ สาม ถ้าหนึ่งหนึ่งจะวาร์ปแล้ว วาร์ป วาร์ปสำเร็จ อืม เพลงอลังการ มาแล้ว นี่ก็ตบซะเลย อืม โอ้โหเฮียใส่ไม่ถึง ไม่ระเบิดฟิกเกอร์เลย เอาละ เอาไปพอแล้ว เออ เอาคืน เอาคืน เออ เอาคืนเลย กากามัน กากามัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอเห็นสกินใช่ปะ คือขี้เบลกูเห็นสกิน ไอคู่รักเทลอีกอะ ไม่นะ คิกซี่เรา คราวนี้ต้องเอาบ้านก่อน ตอนนี้ไม่ไหวละ อะไรวะ โอ้ยเก็บ เก็บ กูเก็บ ไอ้สัตว์เอ้ยกูเก็บ โอ้ยเหี้ยมอทอมาหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนเลื่อนรถเลื่อนรถ ไม่เอาไปแล้วอ่ะเลื่อนรถอ่ะ แย่ว่ะเขาเรียกทีเผลอ เขาตอนเนี้ยกูขอว้ากลับบ้านก่อน ทำไม เขาเล่นทีเผลออะครับ ฮัลโหลทำอะไรขึ้นอยู่ เขาเล่นทีเผลออะ เฮ้อกระตุกเลยเออ จะถามว่าทำไมเมมเนมเมมแล้วจะเริ่มเต็ม เดี๋ยวพยายามลบแล้วกัน เฮ้ยเมม มาแล้ว ฮัลโหล what the fuck อะไรอ่ะโอ้โห ไอ้นี่ขึ้นเลยโอ้โหหนีไม่ทันหือหนีไม่ทันเลย แสบซ้อนแผนเลยไงไอ้พวกนี้ไม่ใช่สอนแผนป่ะ โอ้ยบ้านมันได้เรื่องไหมเนี่ย กูปวดหัวกับมันแล้ววะตอนนี้กูกำหมัดกับมันแล้วนะ กำหมัดแล้วนะ เดี๋ยวเถอะ ทำเป็นแบบว่ามันจัดของอย่างนี้เถอะ อะไรของพวกมึงเนี่ยโอ้โหตายเลย ไอ้กี้ไม่น่าแตกไหมไม่ไอ้คนแตกคนนี้นะ ผมกลับมานี่ไอ้หม้อทอด เนี่ยมันหนีอย่างเดียวเลยมันหนีเลยมันหนีจากกูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย แล้วเวลาเอาเอาเผลอใช้ skill อีก โอ้ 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 โอ้โหเอ้ยแม่งเอ้ยมา แวนเลเวลต่ำกูเลเวลต่ำสุดเลยเนี่ย แตกสามแล้วเนี่ยทำไม ไม่มันทำอะไรไม่ได้อะสู้หม้อทอดไม่ไหวอะ ไม่เขียนมันกอดแตก เอ้า อะไรของหม้อทอด คือตอนเนี้ยคืออยากจะไปกับการหม้อทอดแต่กับการไม่ได้ แล้วประเด็นคือ กูต้องไปอย่างเงี้ย เนี่ยต้องทำไปเนี้ย ขอตั้งหน่อย คิวเลนน่ะตียังไงฮะ มึงถามอะไรตีก่อน มึงเอาอะไรมาตี กู damage โคตรเบาเลย กูจัดรุนแรงของกูเนี่ย เดี๋ยวว่ากลับบ้านก่อนตอนเนี้ย มันต้องออกของแรงๆแล้ว คราวนี้มันต้องแรงจัดๆเลยอ่ะ อย่าถามไม่ต้องออกแรงอ่ะ คอมันเลยตกแตกไหมแตกไหมป้อมแตกไหมแตกไหม แตกแล้วเย่ เรียกผู้กูฉลาดทึ่ไม่เฝ้าบ้านเองนะ มาแล้วมาแล้ว จะฮู้แตกแล้วเหลือกลางแล้ว ว่าพยายามทำว่าอะไร ไปไปไปทำบ้านแล้ว แต่ขอเอาบ้านก่อน เออแตกแล้วหนึ่ง อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยขี้ฟ้าเนี่ย ตุ้ม ตุ้ม ทนไม่ไหวแล้วนะเอาของจกก่อแล้วนะ ทนไม่ไหวแล้วนะกูเนี่ย เงียบเงียบอย่างนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วนะ ทุบแม่งเลย เฮ้ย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 เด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  เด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  จะไปไหนวะ ไปไหนเราจ้า งาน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 เอ้าติดรถอีก กับนี่ ไอ้บอกแบมันรู้นั่นน่ะ แฟนไม่รู้ตัวแฟนไม่รู้ตัว แฟนไม่รู้ตัวครับแฟนไม่รู้ตัวครับจีเอ็มครับแฟนครับไม่รู้ตัวครับ กูเพิ่งสังเกตว่า เออตายเลย กูสังเกตว่าบัตหายไปไหนวะเอ้าบัตไปเอามังกร เอ้ากูไม่สังเกตเห็น เออ เฮ้ยแต่บัตมันถ้าถ้าบัตเติมเลือดนะแล้วก็กลับมาฆ่าหลายคนนะ กูว่าเทลมันโดนแน่นอนอะ เนี่ย เออเห็นไหมกูมาถูกด้วย โอ้โหเราถูกด้วยคือคือ คือเกมพลิกอะ เกมพลิกแล้วกู ไหน เนียนนะ นี่นี่ มันจะได้รู้ว่าเราเพน สงสารก็คือกูเนี่ยแหละ โคตรเดือดๆอะแต่ว่าไม่เป็นไร ไปแล้วอี นี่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 ตุ้ม เออตายตายเทนเสียสละตายเสียสละตายเทนตู้โอ้โอ้โอ้ยิงยิงยิงตู้ตู้ตู้ต้องปังปังเออเอากันมันตู้ตู้ กูพาอะไรของกูเนี่ยอ๋ออ๋อกะกันมันกะกันมันเออ ป้านแตกแล้วหนึ่งเอาเป็นไงครับเกมพลิกอะ โอ้โหย สกิลปตอนนี้ครับมันลุ้นกูก็ไปพลาดหลักการแข่งเอาเยอะ กากามันกากามันนะครับอันนี้แวนเขายิงครับเออทำลายป้อมครับแวนเอ้ยแวนทำอะไรสำเร็จแต่แต่เขาไม่ ทะเลาะนะครับ คือพูดยังไงวะกูกูพลาดแล้วกูมึนมากเลย เอพีชนะ ก็เอพีน่ะคือบัตแหละ โอ้โหฟาดฟาดฟาดมันเหมือนเอาแส้มาตีอะโป๊ะโป๊ะอย่างเงี้ย โคตรแบบแบบป้าบป้าบป้าบหรือโดนป้าบป้าบป้าบมันจะโดน อย่างเงี้ย ดึง ดึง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  โดนแบบเปรี้ยเปรี้ย อ่า เอ พี เกือบเพเกือบเพแล้ว ถ้ากูเอาดูบอดี้ เอ พี ตานี้ตานี้แบบ ติดเบอร์เรามาดูกันดีกว่า <laughs> ตานี้โคตรดื้อเบอร์กูยืนเบอร์จริงนะเนี่ยตาเนี้ย อ่าวันนี้นะวันนี้วันนี้โอเค จะไปเต็มการที่สองกันดีกว่าว้า โอเค เกมที่สอง ไปเป็นนี่นะเอาอยู่เกมที่สองแล้วโอเค มีคนแบนแจ็คเข้ามา <laughs> ดีมากดีมากโคตรจะดีมากเลย <laughs> ก็เลยตัวเฮียอะไรวะ ใช้ไวโอไวโอเลิกไป เอายูเยหรือว่าซาต้าดีวะ เอ้ยเอายูเยดีกว่า อืม เออ เอายูเยแล้วแหละถูกแล้ว เอาพายุโคลิเคตไป <laughs> เอเอารองเท้าแบบ โอเคโอเคเสร็จอย่างนี้โอเคโอเค คือที่เหลือยังไม่จัดนะเพราะว่ายัง ไม่รู้มันจะสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะ มัน อะไรฮะตอนใช้ skill ต่างๆพวกลมมันจะสร้าง damage หรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยแล้วกัน ตัวเลิศนางมานาแม่อะไรอะ ค่าคู่กับเอฉี คู่หมอนจริงเป็นเพื่อนคนเดียว กันนะช่วยไม่ได้นี่นะ หล่อนเข้าบ้านเขารวยครับ หล่อนเอ้ยมึงรวยขนาดนี้ ไปขายได้ได้เงินไหมหลวง ตอนนี้ก็ครบแล้วโอเค เดี๋ยวรอให้หมดเวลาแล้วกันดูจากข้างบนอ่ะห้าสี่สาม เฮ้ยตอนเลือกยังไม่กดเลือก เร็วมากนะ เอาจริงไหมให้เลือกตัวละครนะมันก็ไอ้นี่พอละ งั้นเดี๋ยวจะวางละในสาม สอง หนึ่ง ว้า เอ้าลืมเปิดแล้วเนี่ยเอ้า ไอ้เหี้ยเกมกูก็ตึงตั้งนาน ไม่เป็นไร วันนี้มา พอลืมเปิดลืมเปิดคลิปเลย โอ้ยเดืออะไรกันนั้น เก็บไปละ ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็เห็นยูเอในชั่นนี้แหละ คือได้ได้เห็นฉากช็อตยูเอฆ่าโอ้ยไม่น่าเลย คนดูบอกภาพมาขอโทษครับผมขอโทษ พอดีมันเด๋อเด๋อเรื่องงานหน่อยอะ มันเหมือนแบบกำลังคิดอะไรไม่รู้ปวดหัวปวดหัวอยู่เนี่ย เกือบตายแล้ว ไม่อยู่แล้ว เกือบจะตายแล้ว <laughs> นานี้ เราจะเจอคำว่า fuck you my friend เนี่ย เอ ดี ที ไม่ต้องทำอะไรแล้วยืนเฉยๆแหละกูอะ <laughs> จริง เกือบตายอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวตายเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายเดี๋ยวก็เกือบตายเดี๋ยวก็เกือบตายสองรอบแหละ เอออันนี้ก็อันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริง เอ้ย รู้ดิ เราเราทำยังไงให้มันเขาตายได้เว้ยเขาตายแบบชัตดาวน์ ทำยังไงให้ตายแบบชัตดาวน์เลยเนี่ยชัตดาวน์ที่แท้จริง ตายแบบชัตดาวน์ อันนี้คือเกณฑ์หนึ่งวันนี้นี่นะ อีลอน เออโอ้โห อือฮึฮึฮึ โดนละหนึ่ง เออโดนละสอง มาดิ นานี้ มาดิ เล่นอย่างง่ายเลย skill นี้โคตรง่าย ขอแนะนำว่าถ้าต้นเกมอ่ะใครอัพ skill แรกก็ได้หรือใครก็อัพ skill สองก็แล้วแต่ แต่ skill สองมันจะไกลเนี่ยเห็นปะเห็นตรงกระบาดปะลูกกระบาดเอ็กเนี่ย เราพยายามแบบนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็ปล่อยชิวๆเลยเนี่ยแล้วก็ปล่อยเดินชิวๆได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่กูดีก่อนนี่ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหนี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 เข้ามาหนีเข้ามา เออฝันอย่างนี้กันเออ กูกูกูขอโทษกูกูกูขอโทษกลับไปแล้วเกือบเกือบตายเฮ้ย มึงก็ไม่ให้กูกลับบ้านเลยใช่ไหม ตานี้แบบ ไม่ให้กูกลับแล้วตาเนี้ยไอ้ทาร่า มีอ่าตอนแรกเอามองอัดล้างแค้นเลยนี้ทาร่าจะล้างแค้นกูให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เออกูเอาอยู่แล้วกูหิว <laughs> แม่งล้างแค้นกูแล้วหนึ่ง เฮ้ยเอามองอัดมันก็ไม่พอเลิกไง ว่าจะล้างแค้นกูนี่จะมาล้างแค้นกูชัดๆเลย <laughs> อะไรวะ สงสารชื่อกูนี่มากเลยวะ ไปก่อนนะกูไปเอา เอาไอ้ซักคิวัตก่อน คีล่าหรือวีล่าเนี่ยแหละ เออ ไปละอืม นี่ คือตายก็ คือชัดแล้ว <laughs> เหมือนแบบ มึงไม่ให้กูกลับบ้านอะแล้วก็แค้นกูไปแล้วก็เอากูคืนไอ้เหี้ย <laughs> แม่งไล่หนีกูมาแค้นกูไอ้เหี้ยคนแค้นกูแล้วหนึ่ง เฮ้ยมึงจะให้คือมันจะเป็นอมองอัดเหรอถ้าไม่ได้ยินขออภัยนะ ถ้าไม่ได้ยินนะแค่แบบ ช่วงนี้มันไอ้นี่หน่อย ขอฮะที่ใดด้วยนะครับ ตานี้จะแบบให้คนดูสนุกเลยอะ สนุกแบบ ไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกับไอ้ข้างบนวะ <laughs> ครบเป็นกลับมาแล้วเรื่องนี้ก่อน ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กเหรอฮะโจ๊กเหรอ แม่งสงสารกูเดินช้าหน่อยเฮ้อะ ปุ้ม ป้าบ <laughs> ห้าห้าฝั่งสวนของมอทอนนี่มันดีจริงๆเลย แตก เอรันดอร์ไม่แตกแต่กูอะแตกแล้วกูก็ห้าว คือหิวคิวขนาดนี้ กูต้องเอาคิวให้ได้ เออกูหิวคิวเว้ยมึงกลับมานี่นะไอ้ทาร่า มึงกลับก่อนตอนเนี้ยกลับก่อนละกูลืม เอ้ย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 มันจะไม่เห็นไม่ใช่เหรอ มันต้องไม่เห็นสิ เฮ้ยมันต้องไม่เห็นสิ เฮ้ยแล้วกูรอดเฉย นี่นี่ก็ทำแค้นแล้ว เรารอดเฉย ไอ้ตายกีดีมันไม่นับนะไอ้ตายกีนี้กูไม่รอดเพราะยังไงกูก็ต้องแตก แต่ถ้ากูรอดกูก็รอดอยู่แล้วแต่แค่ มันไส้ทาร่ามาเลย มึงเดินไปเดินมาทำเพื่ออะไรวะฮะทาร่า มานี่นี่ เอาซ้ายหรือขวา โอ้โหเหี้ย เกือบไม่รอดแล้ว ไว้เกือบโดนโจ๊ก โจ๊กเอ้ย เออโดน damage หนึ่ง อะอะเอา เอากูตาย กูดูไม่ทัน กูตายยังไงดูดูดู เอะอะโดน โดนโจ๊กเขายิงตายเหรอ อะไรอ่ะ ดูไม่ทัน ปิ้ว อ๋อกูได้ โดนระเบิดโจ๊กเกอร์ โอ้ยเห็นแล้วจะปวดหัวตัวเองเลย ตอนนี้ก็เป็นอะไรวะกูเด๋อมากเลยตอนเนี้ย อันเดดอะแบบกูจะเป็นอันเดดแล้วอะ เฮ้ยฮาร่าเอ้ยมึงจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะฮาร่าฮาร่าแบบตบมึงของมึงกลับมานี่กลับมานี่มึงกลับมา ไอ้มอทอเหรอเอ้ยไอ้เทนว่าเออเทนไม่ใช่มอทอโอ้ยสับสนหมดเลยเฮีย คือเพิ่งกลับมาเล่นแล้วมันก็เด๋ออย่างเงี้ยแหละ เอาวีก็มีกิจกรรมหนึ่งเยอะจังแยะแล้วมึงก็มานี่นี่ วะมอเลยอะอะอะฮะสกิลไม่โดนเหรอ โอ้ยเหี้ย ไม่มีสตันก็ ไม่มีสตันเนี่ยลำบากแน่เออไปกินเลย ชนะครับไอเดฟิตไอเดไฟอีกแล้ว ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรตอนนี้กูเด๋ออย่างเดียวเออเด๋แล้วเนี่ย มีรังแคละหนึ่งมีกูยืนหรือเออเออแบบหนึ่ง เออตานี้กูจะเป็นไรไม่ได้สมองกู สงสัย หายามาแก้กินแล้วแบบเออสมองปวดเลย ตอนนี้กูยังงงอยู่เนี่ยโอเค เจ็ดสี ใครได้ อี เอ พี ไว้ก่อนนั้นนั้นอย่าเพิ่งดู อี เอ พี ก่อน เป็นอย่างนี้นะ อา วี อ่า ใครได้ อี พี ไวโอลูกเกม เฮ้ย เห็นแล้วรู้สึกอนาจใจกูเลยมา เรามาดูของเซ็ตของคนอื่นเขาจัดกันดีกว่าตอนตอนแรกเราไปดูกันเนี่ยรถไฟตูด้วยอ่ะ มาดูกันอืม อ้าว จังก้า เอ เอฟ เค ถือว่าน่าจะเป็นแบบพวกปิงแล้วมั้ง อืม ก็ตามนั้นแหละเออ เฮ้ยต้องต้องพักแล้วเหนื่อยแล้ว ถ้าอย่าลืม อ้อใครได้รีบกด subscribe รีบกดนะ มันได้มีแรงใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คลิปนี้ในนั้นก็จะมาเล่น อาร์ วี วันแค่วันอาทิตย์ก็พอ ข้อดี คิดไม่ออกว่าวันเสาร์จะอะไรแต่ อาร์ วี วันอาทิตย์ จบนะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรไหนๆหรืออยากทำคอนเทนต์อะไร ก็คอมเมนต์ได้นะ ตอนนี้เราแบบเราสนุกฮาๆเลย สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ลองพูดซ้ำดูเฉยๆอะเฮ้ บาย จุ๊บจุ๊บ